สวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับ วันนี้ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาสอยมะพร้าวกินสักหน่อยมีมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่ง ลูกกำลังสวยเลย ต้องสอยลงมาดูว่าจะพอกินได้ไหมเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนู่นนู่น เห็นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าเนื้อข้างใน จะเป็นแบบไหนจะแก่หรือจะอ่อนนู้น ตรงนู้นครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอา จะเอาตรงนี้นี่นี่ ทลายนี้ทลายนี้ตรงนี้ โอเค โอ้โห ทีเดียว ลงมาทั้งทลายเลยเดี๋ยวผมไปเก็บลูกที่เหลือก่อนโอ้โหนี่ตั้งไว้นี่ก่อน ลูกโอ้โห ทั้งหมดหกลูกนะครับ ทั้งหมดก็หกลูก เดี๋ยวเรามาผ่ากันดู ว่าเนื้อจะเป็นแบบไหนโอเค เป็นไงบ้างครับลูกแก่หรืออ่อน ดูจากลักษณะแล้ว โอ้ทั้งทลายเลยหกลูก สุดยอดสุดยอด ผ่ากินเลย โอ้เรียบร้อยแล้ว ดู โอ้หวาน ชื่นใจมากเลยทุกคน ดูดูเนื้อนี่ เนาะ ดูใกล้ๆใช่ไหม ดูครับนี่ กำลังพอดีกินเลย โอ้ย เดี๋ยวผ่าข้างในดู สุดยอด อืม กินน้ำสักหน่อย มา เดี๋ยวเอาน้ำเทใส่ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำเทใส่แก้วเยติกไว้ ดูเนื้อ ดู โหเนื้อกำลังกินเลย โอเค มา เอาไว้กิน ตั้งไว้ มาผ่าเนื้อกัน เดี๋ยวจะผ่าเนื้อข้างในดูกิน โอเค โอ้ย โอ้ โอเค อ่อนๆครับผมอ่อนๆ อ่อนๆครับผม อือหือ มา กินเลย โอ้ย อืม อร่อยชื่นใจ อืม อือหือ หมด อือหือ โอ้อร่อยชื่นใจ หมด อืม อร่อยครับสดชื่น นี่มดมดเต็มเลยนี่ ผมไม่ได้ดู มดมาแอบอยู่นี่ ไม่อิ่มครับเดี๋ยวเอาอีกลูกหนึ่ง ลูกนี่ เดี๋ยวจัดอีกหนึ่งลูกตรงนี้เลย มา มา อืม โอ้ย โอ้โห นี่สวยมากเลยนะครับทุกคน โอ้โหสุดยอด โอ้โห อือหือ อืม อือหือ มา อืม จึงเปล่าเนื้อ อืม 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 อร่อย สองลูกอิ่มเลยครับ เดี๋ยวเหลือเหลืออีกสี่ลูกเดี๋ยวให้โดเรมอนกัน จัดไปสองลูก อิ่มแป้เลย เนื้อ กำลังดีเลยเนื้อ ช่วงนี้ก็ เหตุการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พวกเราก็ ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ พอดี ได้รับภารกิจ บางภารกิจ มันมีข้อจำกัดในการ ลงคลิปเผยแพร่นะครับ ว่าจะเป็นสถานที่ การปฏิบัติ ผมก็เลย ชะลอการลงคลิปไป พักหนึ่ง วันนี้ก็สบายๆนะมา สอยมะพร้าว ผากินเล่นๆ โอเค เดี๋ยว เอาคลิปนี้ก็ สอยมะพร้าว กินโชว์แล้วกันนะเดี๋ยวพบกันใหม่ใน วิดีโอในภารกิจ ต่อไป ที่สามารถเท่าที่จะเผยแพร่ได้ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ จ่าชาติทหารพรานสวัสดีครับ